สวัสดีค่ะ วันนี้เราออกมาค่ะเรากำลังจะออกไปอูไดโนฟูค่ะ
กินอะไรอยู่
ไอติมรสพีช
อร่อยไหม
เหมือนว่า
ด้วย
ตอนนี้เราก็ต้องรอหมาม่าไปซื้อกระดาษทิชชู่เปียกนะคะ รถค่ะ
เพราะว่าอะไรนะคะ
เพราะว่ามือวานองุ่นเลอะรถค่ะ แต่เช็ดออกไปแล้ว แล้วก็ซื้อใหม่ กินสามอันแล้วค่ะ กินสี่อันแล้วค่ะ ตอนอยู่บนรถไฟพ่อไม่ก็กินค่ะ แต่พ่อไม่กัดแบบนี้ค่ะ ก็เลยได้ไหม ไปเอาไว้น้ำฟูกันค่ะ เยอะมาก
แม่ให้เดินเองดีกว่า พูดหน่อยเทสว่าติดเสียงอยู่ไหม
อะระหังสัม อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เราเข้ามาใน Ueno สุวรรณภูมิแล้ว Ueno Zoo แล้วค่ะ เราไปดูนกค่ะ ไหนนก ไม่จะเห็น จะร้อนอะไร ไม่เห็นทุกอันเลย ฮะ ไม่ ไม่เห็น
Mana endi boshqa hayvonlarni ko'ryapman, ko'ryapman.
บ้านเราก็มีแย่
ไม่เห็นเลย โอเค อ้า
เราก็หันมาถ่ายรูปกับช้างญี่ปุ่น ไปไหนละ
มีอีกตัวหนึ่ง นี่มันโบหู
น่ารักไหม
น่ารัก
ลง
น่า อยากไปหา มา นกงู นกฮูกนี่
อยู่ข้างบนหลับอยู่ ก็ให้เขานอน
น่ากลัว
ทำหน้าเหมือนอะไร
ไม่รู้
ก็หันมาด้วย ก็หันมา ด้วยหันมายิ้ม ไม่ดีมันดูนี่เลย
ตัวไหนอะแม่
ข้างบน ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
มันมีหนวดเลยอะ บิน แม่ เมื่อกี้มันบิน นกกระจอกครี
อีแล้
นกอีแร้ง จำได้อยู่
ก็เห็นยัง มีต้มหูด้วย
ไหนอะต้องหู หน่อย
อยู่ข้างบนเห็นยัง
อันนี้คือดอกบ๊วยค่ะ สีขาว
ก็เห็นยัง โอ้ยมันหาว
เหมือนคนเลย
จิตใจเมื่อใจดูกัน
ไหนตัวอะไร
เห็น
จิ้งจอก
เห็นไหม
ไม่ได้จิ้งจอกนี่ตัวอะไร
ก็นี่ไงแม่
ไปไหนอีกไหม
ค้างคาว
เยอะจัง
เหนื่อยไหม
นกคู่
ต้นบ้านอยู่นะ
ฉันเห็นด้วยจ้ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันเห็นว่ามันเป็นก้อน
พาเทีย ไม่ไปดูนกอ่ะ
นกกระจอก
เฮ้ยเห็นแล้วงั้นล่ะ
ต้องไปตามหาไอ้นกหน้าประหลาด
โอ้นี่ไง นกหน้าประหลาด
ก็รีบไปดูที่เราออกมา
ที่เป็นนก มันไม่เหมือนเหมือนอยู่กลางๆตรง
วันนี้ไม่มีคนสนใจเลย หน้าเทเวอร์เลย
ตัง
ดูดิ
มีสองตัว
อันนี้ไม่มีคนสนใจเลย
สวยนกกระจอกทะเล
แบล็คเน็ก นกคอดำ
นกกระจอกเทศ
นกคอยาวปากดำ
ทำไมมันมีตรงนี้อยู่ด้วยอ่ะ
นี่ไม่ใช่นกกระจอกเทศ
เขาพันเอาไว้
เพราะว่าอะไร
ได้รู้ไงว่าเป็นเบอร์อะไรมันคือตัวไหนอะไรรู้
เขาก็จะตรวจมันอายุมันเท่า
ตรง ตรงนู้นก็มี
นี่อะไร
นกหัวกรงจุก
มาขึ้น
เรียกนกกรงหัวจุกนี่
ตัวนี้ไหน
เออ ตาแดงมาก ขยับไปอีกขยับไปอีก
ขวาจากขวา
ไปดูความเอาไว้
หนาวมันเห็นไหม
ไม่หนาว
มันเป็นสัตว์ที่อยู่ขั้วโลกเหนือขั้วโลก
เฮ้ยไม่หนาว
ไม่ไม่ยิ้ม ไม่ยิ้มหันไปยิ้ม
เห็นก็ต้องยิ้มทุกที
อุ้ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ไหม
ไม่ ไม่ใหญ่ ไม่ปุย
ไม่ลงมาแล้ว
เห็น
เดินขึ้นอยู่เดินขึ้นอยู่
เห็นแล้ว
เฮ้ยกินอะไรอ่ะ
こういうとこが見えんだよ。こっちこっち見えん。
เพื่อไงหน้ายิ้มหน่อยเพื่อไงหน้ายิ้ม เพื่อ ปีนแล้วก็ยิ้ม
เห็นแล้ว เห็น
ตัวอะไรดูข้างหน่อย
อันนี้คือแมวน้ำค่ะ
あ、ぐるり、鼻の穴、でかっ。
こんにちは。
ไปดูใกล้ๆ มีหลายตัวไม่มีแค่นี้
เห็นไหม คือมันหาเห็บให้กัน
จะไปถ่ายฝั่งนี้ถ่ายรูป
สบายแท้ จะไปดูเรื่องไหนเปล่าคะ
นั่งได้ นี่ เราจะไปฝั่งนู้นใช่ไหม
เราจะไปดูฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งยังยังไม่ดูเลยค่ะ
ดูแล้วไงก็เขียน
ดูแล้วค่ะ
แล้วก็มีนกยูงค่ะเว้ย
ไม่รู้เหรอ
เรามาดูเพนกวินค่ะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้เรามาดูเพนกวิน ไหนอะเพนกวินโผล่
นั่นไง
นึกว่าเพนกวินโผล่
<laughs> ตลกอะ
มันจะเข้าบ้านแล้ว
ระวังระวัง
ตอนนี้เรากำลังไปจิงโจ้ค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะไปจิงโจ้ค่ะ มันนอนชิวๆเลยอ่ะ
นอนอาบแดด น่ารักไหม
มันไหนอะมันไม่เห็นกระโดดเลย
เมื่อกี้มันกระโดดเรามองไม่ทัน
ดูแพนด้าแดงก่อนค่ะ
ไปตรงนั้นไปตรงนั้นกับแม่
เคยเห็นอยู่นั้นอ่ะ
หันมายิ้มหันมายิ้มหน้าตามันน่ารักนะหนึ่งไม่นั่งนั่งไม่ได้
ได้
หนึ่งสองสามยิ้ม
อันนี้พ่อไม่เคยเห็นใน ติ๊กต็อก ตอน
นี่มีมีสองตัว
นี่หน้ามัน
เราจะไปดูใจแอนแพนด้าค่ะ
ระวังเดินดีๆค่ะ เห็นไหม
เห็น
แม่ไม่เห็นเห็นเลย
มันเคี้ยวแบบนี้ดู เดี๋ยวถ่ายให้
ระวังนะลิดี้
ตาม
เอาเพื่อยิ้มเพื่อ เพื่อเพื่อหันมาหน่อยเพื่อเพื่อ ออกนะออกไหม หนึ่งหันมาหันมาหนึ่งสองสามยิ้มชูขาขึ้น ยิ้ม ยิ้มด้วย ไป มานี่มานี่ไหนทำหน้าไงทำหน้าไง ตัวอะไรจ้า
หมูป่า มีสลาม
ทำไมหมูป่ามันดูน่า น่ารัก ไหนเพื่อนหันมายิ้มกับหมูป่า ยิ้ม
ตอนนี้เรากำลังไปดูค้างคาวค่ะ
มา ไหนหนูที่ตัวเล็กที่สุดในโลก
อย่างนี้เนี่ย
อยู่ในกองนี้เหรอ
เดี๋ยวไหนเลย เห็นไหม
เห็นแล้วตัวเล็กไหม น้องดูด้วยเอาให้น้อง
น้องบาร์บี้
ไหนอ่ะ เอ้ยนึกว่าตัวเล็ก นอนกกไข่จ้ะ ทำไมตัวเห็นดีจัง
แมลงเต่าทอง
ฮะ
แมลงเต่าทอง
ทองไหนโอ้โห
แล้วแมลงสาบหรือเปล่า
ช่วย
เด็ก
แม่เขาเยอะคอยやめちゃった。
ไปดูเรื่องเหรอ
ห้ามเคาะนะ ไฟล์ฟ็อก
นี่ไงมันอยู่ข้างบนนู่นน่ะ เดี๋ยวไปไหนเลย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยเห็นไหมมันอยู่
เห็นแล้วเต็มเลย ตัวอะไร ค้างคาว
หนึ่งตัว
อืม
ตัวอะไร ตัวอะไร
What is it?
ไดโน
Rhino and อู้
ไม่มีลูกโป่งให้มันให้มันซบด้วย
ตอนนี้เหรอ
แล้วขา ไปดูไปดูตัวอะไร อย่าไปเคาะนะ
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรเฮ้ย อีกัวน่า
แต่ไม่เห็น
ข้างบนหนู ทำไมหน้ามันดูแบ๊วจัง
หน้าตามเลย
เออ
โอ้ โอ้ที่ที่
ทำไมตะ มันดูแบ๊วแบ๊วไหม
โอ้ย
นี่นี่นี่
ต้มอึ่ง
ต้องมึงต่อ
ทำไมขามันแบบเป็นตีนกบเลยเหมือนท่ากบเลยเว้ย หันมายิ้มหน่อย
ถ่ายรูปไปให้
เห็นยัง มาทางนี้นี่
ไอ้นี่มันที่มันอยู่เอ้ยนี่มันปลาไหล
ปลาไหล
แต่ไม่เห็นหัวมัน
ปลาไหลไฟฟ้าอุ้ยพ่อไม่เห็นหัว เห็นหัว
มันไม่กินเต่าเนี่ย
ปลาเนมิตา
แต่มันอยู่ด้วยกันทุกทุกบ่อเลยนะไอ้ตะโขงกับจระเข้เนี่ย
เต่าคาราบาก
อืม
ตัวตัวใหญ่เบิ้ม
ตา
กาลาปากอส
มันคือตา นี่
เออมันใหญ่
โห ตัวอะไรนะ
อันนี้คือเต่า
จับ
ไอ้นี่ เห็นยัง
บาอุ้มหน่อยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นชัด
พอยังชัดพอยัง
มีตัวสี มดค่ะมดค่ะ
ใช่
เฮ้ยหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาถ่ายรูปกับมันเร็ว เฮ้ย
ยังไม่ได้ดูลิง ยังไม่ได้ดูลิงแล้วก็ควาย
ไม่ได้ดูลิงอะไรก็ลิงก็ดูแบบเธอ
รูลิง
ที่เธอไปเกาะดูไงตูดแดงๆไง เนี่ยมันเดินอยู่
ไปแล้วอ่ะ
นั่นมันเดินอยู่
เฮ้ยนี่ไงใหม่อีกตัวแล้ว
คูณ
ลีเมอร์
และคุณ
มันก็คือ
เฮ้ยหน้าตามันน่าหลอนอยู่นะ
โนนะเราไม่เห็นหน้า
นี่ไง
เดินผ่านข้างหน้ามองไม่เห็น
ไม่เห็นหน้ามาจ้ะ
อ๋อ ไปไหนแล้วล่ะไปฝั่งโน้นแล้ว
ตอนนี้ไม่เห็นหมดเลย เห็นแล้วเห็นอยู่เห็นอยู่
ตัวอะไรอ่ะ
นกอีเล็ก
เจอสัตว์อะไรบ้างวันนี้ ที่แบบจำได้เพนกวินมีอะไรอีก
เพนกวิน
เฮ้ยเสียงเหมือนแพะเลย
แมวป่า
แมวป่าเจอแมวป่าด้วย เจออะไรอีก หมีขาวใช่ไหม
ค้างคาวหมีขาว
ค้างคาว อะไรอีก
ฟลามิงโก
เอาเอาเอาน้ำน้ำ
Hello everyone, MynameisPEIPEI. You can tell me,
Can can you tell me?
can you tell me what animal is this? Bye bye.
ลิง
กอง กอง มันคือกอง
ไม่ใช่สกัง
กอง กอง หมู
ไม่ตัวอะไรอ่ะ
หมู
ที่ไม่บอกมันไม่เห็น มาจากประเทศไทยนะเพื่อนนะด้านขวา
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วค่ะ
ด้านขวา
เฮ้ยพูด
จบแล้วค่ะ
ไปที่อื่นต่อไหม
ไปที่อื่นต่อค่ะ อะไรที่
ก็ลงไป ดูแบบแม่ลงไปแม่
มาตรงนี้
ของปลอม
ไม่กับป้าดูนะว่าจะไปไหนเราเดี๋ยวไม่ก่อน
ตรงนี้ โอเคมาเลย คุมอันนี้ให้คุมมาเลยแม่ให้หน่อย เอามาเล็ดมาเล็ดจ้ะ ตรงที่ใส่อยู่ไหน ที่ใส่
ไม่รู้เหมือนกันต้องเดินหาพี่ไปเอานี่นะ ไปไปไปหาที่ใส่ แต่ว่า
เรามาถึง Harajuku
เอาทีละชิ้นสองชิ้นพอนะ
ช็อกโกแลต
เก็บอันนี้ด้วยสิ
นี้
เก็บที่ตาก
เออไม่ไม่สนใจหรอกใช่ไหม
ที่บ้านเราก็มีอยู่แล้ว
มันไม่มันไม่กลาง ติดอะไร เขามีมีอะไรอยู่ข้างล่าง
นี่ไงนี่ไง
น่ารักอ่ะ
มันนอนหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยอันนี้ขายที่เป็นมาเรื่อง
อ๋อจำได้แล้ว
ก็ซื้อมาขายเหรอ
ไป
วันนี้เรามาร้านเซนิโกะนะคะ
เซโกเอ็น
เซโกะเอ็นนะคะ
สาขา
สาขา
ฮา
ฮาจิโกะนะคะ
Harajuku
Harajuku นะคะ
ทำไมเราถึงมากินซ้ำคะ
เพราะว่า อร่อยค่ะ
แล้วเพื่อจะกินอะไรคะ
จะกิน
เพื่อจะกินอะไร
ว้าว
สาอะไร
สาหร่ายสอง
อันนี้ย่านคนรวยนะเว้ย ฝั่งเดินเข้าไปเป็นโอโมเตะซันโด
อุ้ยหน่อย ยิ้ม มิยาชิตะพอค่ะ
เราถึงห้าแยก Shibuya แล้วค่ะเดี๋ยวพ่อจะเข้าสนาม
เดินเดินเดิน ไปเดินเลย เฮ้ยเฮ้ยเดิน มองกล้องมองกล้องเร็ว
手遊びすんな、手遊びすんな、手遊びすんな、みっともねえな、みっともねえな、手遊びすんな、手遊びすんな、手遊びすんな、みっともねえな。
詳しくは公式ホームページをチェック。เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ที่ไปล่าสุดเลย
ไหนโชว์โชว์โชว์
จำได้ไหมที่ จำได้ไหมที่เธอเคยให้ฉันฟังบอกว่า
เออเออใช่
เปิดเปิดอะไรทีได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม
ค่ะ โอ้
รอก่อน
เขาบิด
รอวันว่างแป๊บนึงเอาหนึ่งยิ้มยิ้มยิ้มอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้
เขา มาให้ชิโกะค่ะ
ขึ้นขึ้น เย้ ได้เพชร กระเด็นเอาอะ เย้ได้เพชรหนึ่งอันสองอัน
สอง กดแล้วนะ
แล้วก็มันปุ๊บมันนะมันมันไม่โดน
ไม่โดน อุ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มา
ฉันขอคารวะ อ่าได้ฮาจิโกะแล้วค่ะ ไม่หยดไม่ได้ถ่ายคลิป เอาอ่ะอ่ะลงเลยลงเลย
เจ็บหัว
เย้ เฮ้ยสุดยอด
เนี่ยเป็นไงล่ะได้สี่ตัวแล้วเกือบได้แล้
อุ้ยนิดเดียวเอง
ว
ได้สองอันเดี๋ยวเอาไปติดไปโรงเรียน
คือได้แล้ว อันนี้พ่อไปคีบเองนะคะ
ไม่เป็นคนกดแต่แม่เป็นคนเล็งไม่ใช่หรอ แต่เราได้ด้วยกัน
เป็นไงล่ะ อันนี้แม่แม่เป็นคนหยอดอันนี้แม่แม่เป็นคนกลับแล้วค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันวันพรุ่งนี้
เจอกันวันพรุ่งนี้ที่ดิสนีย์แลนด์ค่ะ